สวัสดีค่ะทุกคน ณ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่เมืองโบราณนะคะ Ancient City นะคะ เป็นการ จำลองหลายๆเมืองนะคะ เมืองต่างๆ มารวมไว้ที่นี่ ซึ่งมีพื้นที่บริเวณที่กว้างมาก อันนี้เราก็หยิบยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ซึ่ง มีความอลังการ มีความสวยงามมาก ทั้งๆที่ ผ่านเวลามาก็นานพอสมควร แล้วก็ผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวมาไม่รู้เท่าไหร่นะคะ ก็ยังคงความอลังการไว้ให้ทุกคนได้ชมนะคะ วันนี้ก็จะแดดแรงนิดนึง อากาศร้อนนะคะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนมากเขาก็จะไปเดินในที่ร่มๆกันนะคะ อันนี้เราก็จะมาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมนะคะ อันนี้คือบริเวณรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามถ่ายให้ทุกคนได้ดู โดยรอบๆนะคะ คือสวยงามมากๆนะคะทุกคน ถ้าหากว่ามีโอกาสนะคะ ก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้ วันนี้ก็คือโชคดีนะคะ ก็ ถ่ายวิวได้สะดวกเลย คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็เดินทางกันมาได้นะคะ เพราะว่าระยะทางไม่ไกลจากกรุงเทพมาก เดินทางสะดวกแน่นอนค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะ ณ จุดนี้เขาปิดไม่ให้เข้านะคะ เนื่องด้วยแดดที่แรงมากๆนะคะ เราก็เลยไม่ได้เดินชมจนทั่วนะคะ ก็แค่ส่วนหนึ่ง เรามาดูช้างกันนะคะ เข้าร่มกันบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นลมกันเอานะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพี่นกยูงนะคะ ก็แอบถ่ายมาได้แค่นี้นะคะ เพราะว่านางฉลาดจริงๆ พอรู้ว่าตั้งกล้อง ก็รีบหลบเลยนะคะ โอเคค่ะ มาเดินชมรอบนอกกันสักนิดนึงนะคะ แดดร้อนมากก็เลยเก็บบรรยากาศมาได้แค่นี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ช้าง Erawan นะคะ ก็เป็นที่จริงเป็นเจ้าของเดียวกันนะคะ กับเมืองโบราณก็คือคุณเล็กนะคะ ดีไซน์ก็คือสวยงามมาก ละเอียดงานละเอียดทุกมุมเลยนะคะ นอกจากจะสวยงามแล้ว ก็ยังเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งนะคะ ที่หลายๆคน ให้ความเคารพ นะคะ ก็มากราบไหว้บูชา มาขอพร ขอความเป็นสิริมงคลนะคะ แก่ชีวิตใน หลายๆด้านนะคะ ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเดินทางสะดวกนะคะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในนะคะ งานละเอียดจริงๆค่ะทุกคน สวยมาก บรรยากาศข้างนอกนี่ค่อนข้างจะร้อนมากเลยนะคะ แต่เข้ามาข้างในก็เย็นค่ะ รู้สึกเย็นสบาย ดูความอลังการนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันค่ะ พอเสร็จจากข้างในนะคะ เราก็มาเดินเล่นภายนอก ก็ร่มรื่นดีมากค่ะ มีต้นไม้นะคะ วันนี้เราก็มาเดิน ลอด ท้องช้างนะคะ บรรยากาศคือร่มรื่นมากๆนะคะ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะวันนี้ เดินสบายๆชิลๆนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ